สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญ10 บาท รัชกาลที่5 รัชกาลที่9 พศ 2551 125 ปีไปรษณีย์ไทย 2008 King Rama 5 King Rama 9 125 years Thai Post Office 10 บาท COIN วันที่ 29 ตุลาคม พศ 2559 ราคาซื้อขายอยู่ที่ Price US $1.72 Shipping US $1.43 Total US $3.15 ราคาอยู่ที่ 60 บาท ค่าส่ง 50 บาท รวมเป็นเงิน 110 บาทเชิญชมเหรียญได้เลยครับ